มานะครับ ถัดจากตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นนะครับตรงนู้นเดินมานี่เจอตัวหนึ่ง ครับ นี่ก็คือเขียวหางไหม้ตาโตเหมือนกัน เขียวหางไหม้ตาโตอยู่ข้างทางเลย มีคนเดินมาแล้ว เดินระวังงูหน่อยนะครับมีสองตัวเดินมาทางนี้ น้อง เดินหลบมาทางนี้งูใกล้ๆงูตรงนั้นประตูนั้นมีตัวหนึ่ง เดินมาทางนี้ครับ นี่ตัวที่สามแล้ว เดินเดินเดินหลบไปทางนี้ครับทางนี้ไม่มี ต้องระวังหน่อยนะครับเดินระวัง